ท้องฟ้ายามสดใส ยิ่งมองที่ไรก็ดูสวยดี ไม่รู้ว่าในคืนนี้ บางทีก็อาจจะมีฝนมา นั่งมองดูรถติด บางทีก็
แบบไหนคะ
ผู้คนเดิน
นักศึกษาก็จะเรียนวิชานี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตัวนี้คือ Final Project นะคะที่จะให้นักศึกษาเนี่ย ได้เรียนรู้วิธีการในการ distribute งานตัวเองด้วย
ถามเพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหมสัก
ถ้าจะทำเป็นแนวแบบ sarcasm แบบเหมือนแบบประชดประชันเสียดสีอ่ะมันต้องทำให้สุด
มันไม่ต้องสมบูรณ์แบบมากไงคือสิ่งที่คุณนำเสนอมันไม่สมบูรณ์แบบไง
มันแย่ไงมันแบบมันเสียดสีไงมันแบบมัน inhumane มันนู่นนั่นนี่อ่ะมันต้องทำอย่างนี้ไง
ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้ เราจะไม่ได้เจอกันเธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า เมื่อถึงตอนฝนซา
ดอกไม้แต่ละชนิดอะ
ก็อาจจะลอย
มันสามารถสื่อถึงผู้หญิงที่มีบุคลิกแตกต่างกันออกมาได้
พระจันทร์คอยมอง
แต่น้องเขาไม่ได้ตั้งใจใช้ดอกไม้ปลอมเราถึงถามไงว่าตั้งใจใช้ดอกไม้ปลอมใช่ไหมแล้วก็ตอบว่าของจริงเกี่ยวเลยก็เลยจบไง แต่ว่าไม่ได้ตั้งใจถูกว่าแถมตั้งใจแล้วใครถามว่าเฮ้ยนี่ตั้งใจมากเลยคิดมาอย่างดีแล้ว
จะซื้อแชมพูสูตรเย็น ลองเดินเดินไปดูเซเว่นปิด ชั่วคราว เกิดเป็นคำถาม เพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหมสักวันที่เราต้องห่างไกลเมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป
ที่ผมใช้ต้นไม้อันเนี้ยไป ถ่ายในรูปทุกรูปด้วยก็เพราะว่าผม เหมือนว่าตีความธรรมชาติเป็นต้นไม้ต้นเนี้ยครับ
จะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้ เราจะไม่ได้เจอกันเธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า จะมีใครรู้ว่า
ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีโลตัสเซเว่นได้เข้าไปที่เชียงคานแล้ว
ขอให้เธอได้เชื่อว่าฉัน
ถ้าเกิดคนอื่นเขาคิดแปลว่ามันมีคนคิดมาละเราก็ไม่ต้องไปคิดเราอยากทำแบบนี้
เพราะฉันแค่อยากรู้ สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหมสักวันที่เราต้องห่างไกล เมื่อวันเวลาต้องเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ไว้อยากให้เธอเข้าใจว่าฉัน จะยังคงยืนอยู่ตรงนี้ไม่ว่าเวลาจะนานสักกี่ปี หากวันพรุ่งนี้ เราจะไม่ได้เจอกันเธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า สักวันหนึ่งเธอจะลืมไหม สักวันที่เราต้องห่างไกล ไม่ว่าจะนานสักแค่ไหน เธอจะคิดถึงฉันบ้างหรือเปล่า
ผลงานนี้นะคะชื่อว่า Worldwide ค่ะ จะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับปรากฏการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับ Generation Y ซึ่งก็เป็นเด็กวัยรุ่นจนถึงวัยทำงานในช่วงนี้นะคะ ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะเติบโตขึ้นมาพร้อมกับคำว่าดิจิตอลคำว่าสำเร็จรูป แล้วก็วัฒนธรรมต่างๆ ซึ่งเราเนี่ยก็ได้เอา 3 คำนี้ค่ะมาตีความใหม่ แล้วก็ทำให้เห็นออกมาเป็นภาพว่าวันวันหนึ่งหรือว่าเหตุการณ์แต่ละวันที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ก็จะเล่าในแนวแบบว่าน่ารักน่ารักใช้สีสันสดใสแทนแบบความฝันความฟุ้งเฟ้อของ Gen Y อะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนวันนี้ที่ได้รับคำคอมเมนต์ไปก็จะเอาไปปรับปรุงในเรื่องการคิดคอนเทนต์เพิ่มขึ้น แต่ว่าอาจจะยังไม่แก้ในผลงานนี้ค่ะ อาจจะนำไปใช้ในการแก้ผลงานหน้าให้แบบว่าคอนเทนต์มันคมขึ้น แล้วก็ให้มันสนุกสนานมากกว่านี้ค่ะ
ที่มาที่ไปคือเราไปอ่านบทความอันนึงมาซึ่งเขาพูดประมาณว่า ถ่ายภาพเล็กๆให้ได้ผลที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดว่าเฮ้ยแบบภาพหนึ่งภาพที่เราถ่ายมันอาจจะมีประโยชน์ต่อคนส่วนมากเราก็เลยกลับไปมองว่าเฮ้ยที่บ้านเกิดเราใกล้ๆตัวเราเนี่ยมีอะไรที่ ต้องการการพัฒนาหรือมีปัญหาอะไรไหมเราก็เลยไปลงเห็นปัญหาของชาวเลที่ภูเก็ตเรื่องที่ดินเราก็เลยลองไปสัมผัสดูว่ามันมีปัญหาอะไรก็ไปถามปัญหาเขาจริงๆแล้วก็ ไปถ่าย moment กลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะปรับปรุง ถ้าเรื่องเทคนิคอ่ะก็มีเรื่องการใช้เลนส์ที่จะสื่อภาพให้มากขึ้นภาพไหนที่ต้องการให้เห็น สิ่งของอะไรอย่างเงี้ยก็คงต้องปรับเรียนรู้ว่าควรจะใช้เลนส์อะไรเพื่อสื่อภาพให้มันดีอะไรเงี้ยการนำงานไป present ต่อหรือแบบ ไปต่อยอดเงี้ยเพื่อสร้างประโยชน์จริงๆ